ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดไพรพัฒนานะคะเนี่ยนะคะบรรยากาศนะคะก็สวยงามมากๆนะคะวันนี้แอดก็ตามคุณพี่นะคะ ที่ว่าฝันเห็นที่นี่นะคะ ก็เลยตามคุณพี่มาในวันนี้นะคะเพราะว่า คุณพี่ก็ฝันเห็น ที่ปราสาทของหลวงปู่นะคะ เนี่ยนะคะแล้วก็แอดก็เลยตามคุณพี่มาในวันนี้นะคะแล้วก็มาขอพรขอโชคขอลาภ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเผื่อว่างวดนี้เราอาจจะโชคดีไปด้วยกันก็เป็นได้นะคะ ค่ะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปฟังความฝันของคุณพี่พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ก็กำลัง จะบูชาขันครูหลวงปู่สวงนะคะ อ๋อ นี่นะคะ บูชาขันครูหลวงปู่สวงนะคะชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะใครอยากจะมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ก็เชิญได้นะคะ นี่นะคะ หยอดตู้นะคะนี่นะคะ แล้วค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็มีผู้คนนะคะมากราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะถ่ายภาพบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะก็มาอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภด้วยกันนะคะ เพราะว่าก็ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ ใครอยากจะมากราบไหว้ก็เชิญได้นะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ หลังจากไม่ได้มานานนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้หลวงปู่นะคะ นี่ค่ะ สาธุสาธุสาธุวันนี้ลูกหลานได้มากราบไหว้ขอพรนะเจ้าค่ะ แล้วก็ขอพรให้ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะเจ้าค่ะ จะได้มีโชคไปด้วยกันในงวดนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานนะคะ นี่นะคะก็ให้ เอฟ ซี อธิษฐานไปด้วยกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะจ้า
คือแอดได้ข่าวมาว่าคุณพี่ฝันใช่ไหมคะ
จ้าฝันเห็นจ้ะ
อ๋อ ฝันยังไงเนาะพี่
ฝันเห็น
เล่าให้เอฟซี ฟังหน่อยค่ะ
ฝันเห็นว่าเหมือนเป็นปราสาทหรือเจดีย์นี่แหละก็เลยว่า เป็นเป็นเจดีย์ทีนี้มีคนเป็นรูปของเจดีย์ให้มองเห็นฝันในฝันน่ะคือให้เขาให้มองเห็นเลยนะเป็นรูปเจดีย์หรือเป็นรูปปราสาทนี่แหละแต่
ค่ะ
ไม่รู้เขาเรียกปราสาทหรือเจดีย์เนี่ยแบบนี้น่ะ
อ๋อ
แต่พอมานั่งนั่งคิดดูในฝันนั้นก็มีคนมาบอกว่า ให้ไป รอด ถ้ารอดก็จะรอดค่ะว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อค่ะ
จ้านั่นแหละก็เลยว่าคิดถึงได้ว่ามีที่รอดก็มีที่เดียวแล้วแหละ มีที่หลวงปู่สวงนี่แหละเพราะใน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 ความฝันน่ะยอดเจดีย์น่ะ
อ๋อ อ๋อ
คล้ายๆของหลวงปู่สวงเลยแบบนี้แหละจ้า
ค่ะค่ะ อันนี้คล้ายๆเหมือน
จ้าคือในฝันน่ะมองมันมองเห็นไกลเนาะ
เจดีย์หลวงปู่เนาะโอ้เขาเรียกว่าเจดีย์หรือว่าอะไรเนาะ
จ้านั่นแหละ
เดี๋ยวแอดจะถ่ายให้ดูแบบชัดๆนะคะ
จ้า
เนี่ยนะคะ ที่ว่าคุณพี่ฝันเห็นนะคะ ฝันเห็นปราสาทหลวงปู่สวงนะคะ หรือว่าเจดีย์เนาะ
จ้า
แอดก็เรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะ
จ้า
วันนี้ก็เลยตั้งใจที่จะมาที่นี่ใช่ไหมคะพี่
จ้าตั้งใจจะมาที่นี่เลยตั้งใจโดยตรงเลยเนี่ยมาที่นี่นะจ้า
อ๋อ อ๋อค่ะ ตั้งใจมาหาหลวงหลวงปู่เนาะ
ค่ะ
มากราบไหว้ขอพรเนาะ
จ้านั่นแหละขอพรเพราะตัวเองก็มีคดีอะไรด้วยเนาะ
และ อ๋อ ขอพรให้หลุดพ้นจากคดีเนาะ
จ้า จ้านั่นแหละก็เลยมามาดูบ้านเลขที่หลวงปู่ด้วย
อุ้ยทำไม อ๋อ
เผื่อหลวงปู่ให้โชคให้ลาภ
ค่ะค่ะ
ด้วย
เพราะว่าฝันเห็นเนาะ
เพื่อ จ้านั่นแหละ
ก็เลยมา โอ้ย เป็นอะไรคะพี่
คนลุก
ขนลุก อุ้ยพูดไปมีอาการขนลุกไปนะคะแสดงว่า
คนลุก นั่นแหละคนลุกเนาะ แหม่คนลุกเนาะ
ต้องใช่ที่นี่แน่ๆนะคะเนาะพี่เนาะ
แหม่ จ้าเออจ้า
แอดก็ขนลุกค่ะ โอ้ยมา
โอ้ย
มาด้วยกันนะคะ
คนลุก ค่ะ
รู้สึกว่าขนลุกนะคะเล่าความฝันนะคะ
จ้าจ้าเนี่ย ก็เลยมาดูบ้านเลขที่หลวงปู่ด้วยบ้านเลขที่หลวงปู่ก็
อ๋อ บ้าน
สองห้าแปดเนาะ
บ้านเลขที่หลวงปู่สองห้าแปด
จ้าเห็นสองห้าแปดแต่มีเลขอื่นนั่นแหละแต่ ไม่ได้อันนั้นเนาะเอาแต่บ้านเลขที่
อ๋อ เอาแต่บ้านเลขที่สามตัวพอเนาะ
จ้าไอหมูหมูอะไรนี่กับไอ เขาเรียกอะไรรหัสนั้นไม่ได้ไอ้นั่นหรอกเอาแต่บ้านเลขที่อย่างเดียวเนาะ
อ๋อคือตั้งใจอยากจะซื้อบ้านเลขที่ของหลวงปู่เนาะ
เผื่อ จ้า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 
หรือว่าหลวงปู่จะ
เผื่อเผื่อหลวงปู่ให้โชคให้อะไรด้วยแล้วก็ให้
ดลจิตดลใจให้เรามาที่นี่ แล้วก็ให้เราตั้งใจเอาบ้านเลขที่ของปู่เนาะ
จ้านั่นแหละ จ้า
เผื่อว่าปู่จะประทานโชคลาภให้ก็เป็นได้เนาะ
เผื่อ จ้า จ้าพอดีมีอะไรเนาะบางทีเรา ไอ้ลำบากด้วยแล้วก็ทุกข์ด้วยแบบนี้
อ๋อ ใช่ มาไกลด้วยเนาะ
ตัวเองจ้านั่นแหละตัวเองก็มีคดีความด้วยก็เลย
ค่ะ เออ
มาหาหลวงปู่อธิษฐานให้หลวงปู่แกช่วยทางนี้ด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ขอโชคขอลาภจากท่านด้วยก็ให้ร่างกายแข็งแรงด้วยเลยเนาะจ้า
ค่ะ ให้หลุดพ้นจาก
จ้า จ้า
อันตรายทั้งปวงนั่นแหละเนาะ
นั่นแหละให้ให้ให้หลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนาะจ้า
อ๋อ ค่ะ แล้วก็มาตั้งใจมาขอโชคขอลาภด้วยแหละเนาะ
ด้วยจ้านั่นแหละก็เลยมาดูบ้านเลขที่ด้วยแหละ
ค่ะ
สองห้าแปด
คือบ้านเลขที่สองห้าแปดเนาะ
จ้ะ
อ๋อ ตั้งใจมาซื้อตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
จ้ามาซื้อลอตเตอรี่
อ๋อ ตั้งใจมาซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะคะเพราะว่า
จ้า
ก็ตามความฝันเนาะ
จ้าซื้อตามความฝันนี่แหละ
เออซื้อตามความฝันนะคะ ก็ไม่แน่อาจจะฝันกลายเป็นจริงก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ
จ้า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 
เผื่อว่าหลวงปู่เขา ไปเข้าฝันแล้วก็ให้เราได้มาที่นี่เนาะ
จ้า
อุ้ยพูดไปขนลุกไปดูอะ
คนลุกเลย วางแบบกระบาล
ขนลุก ถึงหัวเลยค่ะ
วาง
แสดงว่าหลวงปู่คงจะรับรู้แล้วแหละเนาะ
วาง เธอรับรู้ให้เรา
แล้วก็หลวงปู่น่าจะให้โชคให้ลาภลูกหลานเนาะ
คนเจ้าเอ้ยพัดกระไดคามตะป้าคนเรียกคอยคนเจ้าอยากราดให้เราเอ้ย
โอ้ยสาธุสาธุขอให้
คนที่เจ้ามาทำไมจัด
งวดนี้ขอให้เข้าบ้านเลขที่หลวงปู่นะเจ้าค่ะหลวงปู่เพราะว่า
จ้าสาธุเลย
เนาะเราเราก็ลำบากเนาะ
จ้า
อยากจะมีโชคมีลาภไปด้วยกันนั่นแหละ
จ้า
ไม่ว่าใครทุกคนก็อยากจะมีนั่นแหละเนาะ
จ้า
ค่ะก็เลยมาตามความฝันนะคะ ก็ฝันว่าได้ยินเสียงคนโบกเนาะ
คนบอกคนบอกให้มาโลด
ให้ ให้มาลอดที่ปราสาทเนาะหรือว่าเจดีย์เนาะ
จ้ามาโลดก็เขาจะมาโลดแล้วก็จะรอดค่ะว่างี้จ้า
อ๋อจะรอดจาก อันตรายทั้งปวงเนาะไม่ว่าจะเป็น
จ้าเพราะ ชุดโกนเคยฝันเห็นแบบนี้เหมือนกันฝันเห็นก็มาก็ซื้อบ้านเลขที่
ไอ อ๋อ
แต่มันออกกลับกันเนาะในในความฝันแต่ไม่ไม่รู้ว่าบ้านหลวงหลวงปู่น่ะบ้านสองห้าแปดแต่
อ๋อ
ซื้อน่ะ ซื้อเลข มันกลับกันน่ะได้โต๊ดแต่ก่อนน่ะซื้อนานแล้วนะฝันเห็นแบบนี้แหละ
อ๋อคือว่า เมื่อ เป็นปีเลยใช่ไหมคะปีที่แล้วน่ะน่าจะเป็นปีที่แล้วเนาะ
จ้าเป็นปีเนาะ ไม่รู้ปีไหนนะจำไม่ได้เนาะ
อ๋อแต่ว่าเคยฝันเห็นหลวงปู่ประมาณนี้เนาะ
จ้าฝันเห็น จ้าฝันเห็นปราสาทนี่แหละ
ทีนี้ก็ ทีนี้ก็ซื้อบ้านเลขที่ของปู่หลวงปู่เนาะ
จ้า
ก็ถูกสามตัวโต๊ดเนาะช่วงนั้นเนาะ
สามตัวโต๊ด
อ๋อ หรือว่าจะครบรอบปู่จะให้อีกก็เป็นได้เนาะใครจะไปรู้เนาะ
จ้า จ้าโอ้ยสาธุเลยเหรอโอ้ยเก่งๆสาธุสาธุจ้า
โอ้ยสาธุสาธุละอองก็ขอโชคไปด้วยกันนะคะคุณพี่
จ้าสาธุจ้า
เอฟ ซีด้วยนะคะขอให้
จ้าจ้า
เอฟ ซี โชคดีไปกับคุณพี่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
เพราะว่าก็ถือว่าโอ้ยฝันดี
โอ้
มากๆเลยรู้สึกขนลุกบอกพี่
เออขนลุกนะฮะ
โอ้ยพูดไปขนลุกไปนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เออ แน่ขนลุกลังเวียนี่นะบ้างนะ
โอ้ยขนลุกไหนไหนดูให้ เอฟ ซี ดูโอ้ยขนลุกทุก
เวียไอ้เนี่ย้
เอ ยขนลุกจริงๆเลย
เนี่ยระวังนะลงตกบานเลย
เล่าไปก็ขนลุกไปนะคะแสดงว่าปู่เขาคงจะรับรู้เนาะ
ปูรับรู้เฮ้ยโอ้สาธุเราเอ้ยเขียนคนเจอเจ้าจ้า
แล้วปู่ก็จะให้โชคลูกหลานเนาะ
จ้า
ขอให้ลูกหลานสมปรารถนาเนาะ
จ้า
ค่ะค่ะอาย้ำบ้านเลขที่ปู่อีกรอบค่ะพี่
สองห้าแปดจ้า
สองห้าแปดเม็ดเดียวเน้นๆเนาะ
จ้า
ค่ะก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะคะชอบก็จัดตามคุณพี่ได้เลยนะคะสองห้าแปดนะคะแล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะเพราะว่าเนาะบางทีก็ไม่แน่เนาะเราก็ต้องตัดนั่นแหละ
จ้าจ้า จ้าบางทีมันมันก็จะบางทีมันก็ออกสองตัวเนาะ
ใช่สองตัวสามตัวเนาะ
จ้า
สาธุสาธุขอให้เข้าขอให้แตกสองตัวสามตัวนะคะพี่เนาะ
จ้าจ้า
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ พี่อวยพรเกียรติเราเบอร์นะ
จ้ะขอให้ F เอฟ ซี นะคะ ถ้า
ถ้าชอบก็
ถ้าชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ
เนาะค่ะ
ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ
จ้า
จ้ะ
ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ ที่เล่าความฝันแบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ ก็ขอให้คุณพี่โชคดีแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีไปกับความฝันของคุณพี่นะคะ ขอให้ความฝันกลายเป็นจริงนะคะ สาธุขอให้
สา
รางวัลที่หนึ่งแตกเพียงเพียงเพียงสาธุ
ธุ จังจ้ะสา ธุจ้ะ
โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ้ะ